สวัสดีครับมื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับ เป็นซอยจุนะครับซอยจุเนื้อขาลายครับผมได้เนื้อขาลายมานะครับงามๆเลยครับ หั่นนะครับ เป็นวิธีการหั่นซอยจุนะครับ แล้วมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเฮ็ด กินกับแจ่วเพียขมๆนะครับ เพียต้มอยู่นะครับ หั่น งามครับครับเนื้อมื้อนี้ นี่ครับ งามเลยครับ เป็นซอยจุนะครับมื้อนี้ ไปรอชมกันเลยครับ การทำน้ำจิ้มนะครับ สูตรบ่าวจักรตรีครับผมต่างคนก็ต่างมีสูตรแตกต่างกันไปครับผมนี่บ่าวจักรตรีเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ น้ำเพียต้มแล้วนะครับ เพียสดมาต้มนะครับ ใส่พริกสองช้อนครับ ชูรสหนึ่งช้อนครับ ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่วสองช้อน ใส่บีน้ำเลยครับ ใส่บีน้อยนึงครับ สูตรนี้มันจะเป็นสูตรสดน้ำนะครับ ใส่น้ำปลาครับ นี่ครับ บกขมก็ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยครับ นี่ครับ ที่มือครับ โอ้ยขมพี่น้อง บีเพียนี่เพียมันจะมีความขมอยู่แล้วนะครับใส่บีตัดจักหน่อยครับผมนี่ครับโอเคครับ ไปแซ่บๆกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนพบพอกับผมบ่าวจักรตรี Channel ครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆเก่าแล้วครับมาฝากพี่ตอนน้องนะครับมื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับ ซอยจุขาลายครับผม นี่ครับกับแจ่วเพียขมๆครับผมแจ่วบีสดครับ นี่ครับขาลายใหม่ๆสดๆเลยครับเปรี้ยวมากมื้อเช้านี้ครับ ผักกาดผักแก้มก็มีผักหนอกนะครับนี่ผักหนอกนะครับโหระพา ผักผักซีน้ำครับผมนี่บักต้นหอมจักหน่อยครับผมพริกลูกโดดครับผม ครับข้าวเหนียวฮ้อนนี่ก่อนแล้วครับตอนบ่ายโอ้ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้ ฮ้อนจน เอาครับผมบ่มีแดดมีหยังนี่แต่ว่าเอาครับครับมื้อนี้ จังฝนสิตกนี่ครับบ่ได้ออกไปทงนะครับนี่ครับกับข้าวเหนียวครับผม ก่อนสิไปสิมากก็ ขออนุญาตแก้ข้าวจักหน่อยครับ กินซอยจุนะครับ กินพอกินข้าวแซ่บด้วยครับบ่ได้แนะนำนะครับ ครับผม โอ้ มามาครับมาแซ่บๆก็จักตีครับผม กับตอนบ่ายครับผมบรรยากาศฮ้อนเอาครับผม เนื้อขาลายงามๆครับ ใส่แบบสดด้วยครับแก้วมื้อนี้ กับพริกลูกโดดครับ ผักนอกครับ เนื้อขาลายนะครับ รสชาติของมันจะเป็น ออกเนื้บๆจังหน่อยนะครับเนื้บๆออกหวานๆครับผม ตัดกับแก้วขมๆครับผม แซ่บครับผม เอาไปลวกจิ้มกันเลยนะครับ สำหรับขาลายครับผมครับงามเลยครับ แก้วขมดีเลยพี่น้อง อืม ผมอำลำ กับโหระพา โอ้แซ่บพี่น้อง อืม ฝนมาตกจักเทื่อพี่น้อง ข้างบ้านพี่น้องตกบ่ครับ มันจะอบเอาอยู่ครับมื้อใดก็เลย เนื้อขาล่ายนี่ครับไม่ต้องยานมันเหนียวแล้วครับหั่นกินสดๆบ่เหนียวครับผม นอกจากเขาจะไปต้มนะครับ ต้มโดนๆมันจะเหนียวครับ เอาไปลวกจิ้มกระแซบครับลวกแป๊บเดียวครับผม แซ่บพี่น้อง ก็ผักนอก คอยไปพี่น้องมือนี้มันฮ้อน อืม อืม กินอยู่บ้านนะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ออกไปท่งครับอากาศบ่ดีเลยครับ เอาพบเอาฮุบฝนสิตก แต่ก็บ่ตกก็เสียครับนุ่งสิระบายมากครับ แสงก็บ่ดีปานใดครับมื้อนี้ พันผักนอก ขอโทษขออภัยนะครับคนที่บ่กินดิบนะครับ แนวแซ่บมันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับ อืม ก็ผักหนอกแซ่บครับเข้ากันดีครับเนื้อ ว่าจะเป็นก้อยหรือซอยจุครับ เอาไปครับ โอ้เผ็ดพี่น้องเพิ่งฮ้อน <laughs> โอ้แซ่บพี่น้อง เนื้อขาลายงามครับ สดๆ อืม ร้อนครับมื้อนี้อากาศร้อนมากเลยครับ เอา หลายเติบเลยพี่น้องสองอันโลกว่าครับ โลนึงพอดีเหรอ โอ้อิ่มแล้วพี่น้อง ไม่ต้องจุขาไล่ อ๋อเผ็ดครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มื้อหลังเดี๋ยวไปเฮ็ดลวกจิ้มครับผม กินให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับจุขาลายครับผมมื้อนี้ สดๆแซ่บๆกับแจ่วเพียขมๆครับผมผักหนอกผักซีน้ำนะครับ ก็มีข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าแล้วครับ พอจักสีน้ำมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ กินให้แซ่บพี่น้อง เบิ่งว่ามันแซ่บส่ำใดนะครับ พลอยดีนะครับกับแจ่วเพียของผมเข้ากันดีครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยนะครับกิริยาท่าทางหรือว่าว่าจาใดที่บ่สุภาพนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่โชคลาภครับผมร่ำร่ำรวยๆสมความตั้งใจทุกประการนะครับสำหรับบ่าว จักรตรีคลิปนี้สวัสดีครับ